กองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขกรมอนามัยขอนำเสนอ การตรวจหาไข่หนอนพยาธิในน้ำทิ้งและกากตะกอนที่ผ่านการกำจัดสิ่งปฏิกูลแล้ว น้ำทิ้งและกากตะกอนที่ผ่านการบำบัดแล้วจะมีการปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ หากมีการปนเปื้อนของไข่หนอนพยาธิจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน เช่น โรคมะเร็งท่อน้ำดี ดังนั้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กระทรวงสาธารณสุขจึงออกประกาศกระทรวง เพื่อกำหนดเกณฑ์ปริมาณไข่หนอนพยาธิในน้ำทิ้งและกากตะกอนที่ผ่านระบบบำบัดก่อนระบายออกสู่สิ่งแวดล้อม ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข กำหนดให้มีปริมาณไข่หนอนพยาธิและแบคทีเรียอีโคไลดังนี้ ไข่หนอนพยาธิในน้ำทิ้งต้องมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง ฟองต่อน้ำทิ้ง หนึ่ง ลิตร ไข่หนอนพยาธิในกากตะกอนต้องมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง ฟองต่อกากตะกอน หนึ่ง กรัม แบคทีเรียอีโคไลในน้ำทิ้งต้องมีค่าน้อยกว่า หนึ่งพัน เอ็ม พี เอ็น ต่อน้ำทิ้ง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แบคทีเรียอีโคไลในกากตะกอนต้องมีค่าน้อยกว่า หนึ่งพัน เอ็ม พี เอ็น ต่อกากตะกอน หนึ่ง กรัม ซึ่งทางกองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขกรมอนามัย ได้เปิดให้บริการตรวจวิเคราะห์ไข่หนอนพยาธิและแบคทีเรียอีโคไล โดยมีค่าบริการดังนี้ ในน้ำทิ้งตัวอย่างละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ในกากตะกอนตัวอย่างละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท วิธีการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์ในการเก็บน้ำทิ้งมีแกลลอนขนาด ห้า ลิตร หนึ่ง ใบ และขวดแบคทีเรียอีโคไลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร หนึ่ง ใบ วิธีการเก็บควรเก็บที่บ่อสุดท้ายก่อนระบายออกสู่สิ่งแวดล้อม เก็บที่กึ่งกลางความลึกของบ่อ หรือที่ความลึกอย่างน้อย หนึ่ง เมตร นำน้ำที่เก็บใส่ในแกลลอน ห้า ลิตร ปริมาณ สามถึงห้า ลิตร การเก็บแบคทีเรียอีโคไลต้องเก็บที่ความลึก สามสิบ เซนติเมตร ใส่ขวดเก็บแบคทีเรียอีโคไลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร อย่างน้อย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อุปกรณ์ในการเก็บกากตะกอนมีกระปุกขนาด เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่ง ใบ และกระปุกขนาด สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร หนึ่ง ใบ วิธีการเก็บควรสุ่มเก็บกากตะกอนแห้งจำนวน สิบ จุด จุดละไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย กรัม ผสมกากตะกอนให้เป็นกองเดียวกัน แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน สุ่มเลือกสองส่วน แล้วนำมารวมให้เป็นกองเดียวกัน แบ่งใส่กระปุกขนาด เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ปริมาณ สี่ร้อย กรัม และใส่กระปุกขนาด สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม หลังจากที่เก็บตัวอย่างเสร็จแล้ว ให้นำใส่กล่องโฟม รักษาอุณหภูมิอยู่ที่ สี่ถึงสิบ องศา จากนั้นให้นำส่งกองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขกรมอนามัย การรายงานผลจะรายงานผลภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน หลังจากกองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขกรมอนามัยได้รับตัวอย่างแล้ว การติดตามรายงานผล เข้าไปที่เว็บไซต์กองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขกรมอนามัย คลิกเข้าไปที่รายงานผลทดสอบ ศูนย์สอง ลงทะเบียน ใส่ Username และ Password หลังจากนั้นเข้าสู่ระบบ คลิกเข้าไปดูผลวิเคราะห์การทดสอบได้ที่ไข่หนอนพยาธิ